นี่คุณ
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอคะ แม่พี่เหมียวเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยจ้า
คุณ เดี๋ยวคุณดูแลแม่ก่อนนะ พาแม่ไปอาบน้ำและแต่งตัวสวยๆนะ ผมกับพี่สาวอ่ะจะออกไปซื้ออุปกรณ์การทำลอยกระทง เดี๋ยวคืนนี้เราไปเที่ยวงานลอยกระทงกัน ปีนี้เขาจัดงานใหญ่มากเลยแถมมีดารามาร่วมงานเยอะเลยนะ จะได้พาแม่ไปสัมผัสและไปเปิดหูเปิดตาไง
ได้เลยค่ะคุณ เดี๋ยวฉันจะพาแม่ไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เป่าผม แล้วก็หาชุดไทยสวยๆให้แม่ใส่ด้วย จะได้เข้ากับงานลอยกระทงไงคะคุณ
โอเคจ้า งั้นผมกับพี่สาวไปซื้อของก่อนนะ
ค่ะ รับรองได้เลยนะคะคุณกลับมาแม่สวยแน่นอน วางใจได้เลยค่ะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูออกไปซื้อของกันนะคะ
ไปกันแม่
ขับรถดีๆนะคะคุณ
นี่จ้า
ลูกงั้นเราเข้าบ้านกันเถอะ
ค่ะ
พี่ แม่ลืมของอ่ะ
เอากลับไปให้แม่ก่อนไหม
ได้พี่
นี่แม่ แก่แล้วแก่แล้ว แม่อยากจะไปเที่ยวงานลอยกระทงกับพวกหนูอีกเหรอ
แม่
เสียงจากข้างหลังอะ
จริงเหรอ
ดูแม่สิ เดินก็ช้า เนื้อตัวก็เหม็น แค่แม่ขึ้นรถนะกลิ่นเหม็นสาบก็ติดบนรถหนูหมดแล้ว แม่ยังคิดอยากจะไปเที่ยวกับพวกหนูอีกเหรอ แม่อย่าไปเลยดีกว่า ไปเป็นภาระพวกหนูเปล่าๆ ยี ยังจะกล้าให้หนูเป่าผมอีกนะ คิดได้ไงอะแม่
เดี๋ยวนะคำพูดที่ลูกพูดเมื่อกี้แค่ออกมาจากปากแต่ไม่ได้ออกมาจากใจใช่ไหม ถ้าคิดว่าแม่เป็นภาระแม่ไม่ไปก็ได้ เดี๋ยวแม่โทรหาลูกชายแม่
นี่แม่คิดจะทำอะไร คิดจะฟ้องฉางเหรอฮะ
แม่ไม่กล้าหรอกลูก แม่ไม่มีทางทำให้ลูกชายแม่เสียใจ ลูกชายแม่ไม่เลี้ยงมากับมือแม่รู้ ถ้าแม่ฟ้องเขาเธอสองคนยังไงก็ต้องทะเลาะ แม่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เพราะอนาคตคนที่อยู่กับลูกชายฉันคือเธอไม่ใช่ฉัน
โถโถแม่ อย่ามาทำตัวใส่ซื่อต่อหน้าหนูเลย ลับหลังไปฟ้องฉาง อย่าให้หนูรู้นะแม่ ไม่งั้นน่ะ แม่เจอหนักกว่านี้อีก
แม่ไม่ฟ้อง ลูกไว้ใจได้ แค่แม่เห็นลูกสองคนรักกันแม่ก็ดีใจแล้ว
อย่าว่าหนูว่าเลยนะแม่ เสื้อแม่เนี่ยใส่มากี่วันแล้ว เหม็นก็เหม็น เชื้อราจะขึ้นแล้วเนี่ย แม่รู้ไหมสกปรกมากเลย
เสื้อแม่ผมอ่ะไม่ได้สกปรกมันแค่เก่า จิตใจคุณมากกว่าที่สกปรก
พี่เหมียวช้างลืมอะไรหรือเปล่า
ผมจะบอกคุณนะถ้าแม่ผมไม่ลืมของอ่ะผมก็ไม่กลับมาหรอก แล้วผมคงไม่รู้ว่าคุณมันหน้าไหว้หลังหลอก ปกติพ่อแม่คุณไม่สบาย ผมไม่เคยบ่นไม่เคยว่า ผมออกทั้งเงิน หยุดทั้งงานไปดูแลท่าน ก็เพราะไม่อยากให้คนอื่นเขามองคุณเป็นลูกอกตัญญู อีกอย่าง ผมหวังว่าคุณจะใส่ใจและดูแลแม่ผมบ้าง แม่ผมก็อายุปูนนี้แล้ว อีกอย่าง แม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเราคนเป็นลูกอย่างเรา แค่ใส่ใจและดูแลท่านบ้างแค่นี้ท่านก็ดีใจแล้ว คุณรู้ไหม คำพูดคุณเมื่อกี้ทำร้ายจิตใจคนเป็นแม่มากแค่ไหน เราก็มีลูกแล้ว คุณก็สอนลูกเราทุกวันไม่ใช่เหรอ ว่าต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ สักวันเราก็ต้องแก่ตัวลงนะคุณ คุณ ถ้าอนาคตลูกชายเราอะไปแต่งงานกับลูกสะใภ้ที่ไร้จิตใต้สำนึกอะคุณจะทำยังไง คุณจำไว้นะฟ้ามีตา บุญที่ประเสริฐที่สุดอะคือบุญคุณของพ่อแม่ กรรมที่หนักที่สุดอะ คือกรรมที่ทำกับพ่อแม่นะ เพราะพ่อแม่มีแต่ให้ อย่าคิดที่จะทำร้ายหรือรังเกียจผ้าในบ้านเลยนะคุณ
ครีม เราต่างก็มีลูกชาย แกอย่าลืมสิ สักวันหนึ่งเราก็ต้องมีลูกสะใภ้
แม่คะหนูขอโทษจริงๆค่ะแม่
ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่ถือสาไม่เป็นไรนะลูก ครีมไม่เป็นไรนะลูกแม่ไม่ถือสา ครีมยุคสมัยมันต่างสมัยคนแม่ทุกอย่างคือต้องประหยัดกินประหยัดใช้ แม่ไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรแต่ลูกๆของแม่ต้องได้กินได้ใช้เสื้อผ้าของแม่มันอาจจะดูสกปรกแต่จิตใจของแม่ ไม่ได้สกปรก ผลจากการประหยัดของแม่ทำให้ลูกๆแม่ได้ดีในวันนี้ ครีม แม่ไม่โทษหนูนะ แต่นิสัยแบบนี้หนูควรจะปรับปรุง ไม่งั้นอนาคตหนูจะสอนหลานแม่ได้ยังไงล่ะ ถ้าลูกมีนิสัยที่ใจแคบอคติหนูจะเหนื่อยทั้งชีวิตนะลูก โอเคไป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 เตรียมตัวไปเราจะไม่ให้เรื่องเล็กน้อยมาทำให้งานบรรยากาศลอยกระทงเราเสียไปเถอะไปเข้าบ้านเถอะ
นี่ครับนี่ของ ผมไปซื้อของก่อนไหมครับ
ช่วยนะคะ